สวัสดีค่ะ วันนี้ผอ.พัฒน์จะมานะคะ แบ่งปันความรู้ในเรื่องของการเข้าใช้ระบบงาน GFMIS นะคะ เบื้องต้นขออนุญาตนะคะ กรมบัญชีกลาง ในการทำคลิปนี้นะคะ ไม่ได้มีเจตนา ละเมิดลิขสิทธิ์แต่อย่างใดนะคะ ด้วยอยากแบ่งปันนะคะ สิ่งที่เราทำแล้วเราทำได้ก็แบ่งปันให้กับคนที่ยังไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มจากนะคะ ก่อนที่เราจะทำขอเบิกนะคะ หรือขอบ02นะคะ เราก็จะต้องไปเช็คนะคะ เช็คเงินก่อนเงินที่ได้รับจัดสรรนะคะ งบประมาณก่อนว่านะคะ มียอดเงินเท่าไหร่ยังไงนะคะ ให้เข้าไปล็อกอินนะคะ login by Soft Token นะคะ ซึ่งจะเป็นรหัสของผู้ขอเบิกนะคะ ก็คือรหัสที่ 1 ตามคำสั่งนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้ไปนะคะ ระบบรายงานหน่วยงานภาครัฐ และไปเลือกรายงานแสดงนะคะ ยอดงบประมาณตามหน่วยรับงบประมาณนะคะ NFMA 55 หลังจากนั้นค่ะนะคะ ให้เลือกกดสตาร์หรือดอกจันนะคะ กดดอกจัน 3 ช่องนี้ แล้วก็กดแสดงรายงาน นะคะ ขั้นตอนถัดไปค่ะนะคะ ระบบก็จะประมวลผลให้ว่านี่คือนะคะ รายการที่สำนักงบประมาณนะคะ ได้จัดสรรเงินตามที่เจ้าหน้าที่ BBL ได้ของงบประมาณไปก่อนหน้านะคะ ให้ท่านดาวน์โหลด Excel ออกมานะคะ เนื่องจากว่าข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะคะ เราจะได้คัดลอกไปใส่นะคะ ตอนที่ทำขอบ02 นั่นเองนะคะ เมื่อดาวน์โหลดออกมาละก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือขั้นตอนที่ผอ.พัฒน์ทำนะคะ ก็จะนะคะมากรอกเลขที่บัญชีเงินฝากธนาคาร ประเภทเงินงบประมาณที่เราไปขอเปิดจากธนาคารตอนที่ คลังจังหวัดนะคะ ได้แจ้งแนวทางให้เรารีบดำเนินการนะคะ ขั้นตอนที่2นะคะ มาใส่รหัสอ้างอิง เลือกแยกประเภท แล้วก็เลือกกิจกรรมหลักไว้เลยนะคะ การ running ตัวนี้นะคะ ให้ขึ้นต้นด้วย P68 แล้วก็ run เริ่มต้นเลข1 run ลงมาเรื่อยๆนะคะผอ.พัฒน์ก็จะนะคะ ไปดูว่าเบี้ยยังชีพผู้พิการผู้สูงอายุเนี่ยนะคะ ตรงนี้เราจะไม่ขอเบิกนะคะ กรมบัญชีกลางจะเป็นคนขอเบิกให้เราจ่ายตรงให้กับผู้มีสิทธิ์หรือจ่ายเข้าบัญชีเทศบาลนะคะ แล้วเทศบาลก็ไปถอนไปจ่ายให้กับผู้มีสิทธิ์นะคะ แล้วก็รันต่อลงมาเรื่อยๆ เงินอุดหนุนเฉพาะกิจค่ะนะคะ เงินอุดหนุนเฉพาะกิจไม่ต้องขอเบิกรอบนี้นะคะ เราจะทำ PO ขอเบิกเนื่องจากวงเงินเกิน 5,000 บาทนะคะ หลังจากที่เรารันเลขรหัสอ้างอิงเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปดูแยกประเภทของแต่ละรายการนะคะ ว่าอาหารกลางวันอาหารเสริมนมเลือกบัญชีอะไรยังไง สำหรับกิจกรรมหลักตัวนี้ นะคะ ให้ไปดาวน์โหลดในลิงก์นะคะ กิจกรรมหลักของแต่ละที่จะไม่เหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้ต่างกันนะคะ ก็จะมีต่างกันบ้างเฉพาะกิจกรรมบริการสาธารณะด้านสิ่งแวดล้อม กรณีซื้อรถบรรทุกขยะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเหมือนกันนะคะ เราก็เอามาจับกิจกรรมหลักตามที่ BBL นะคะ BBL ที่เขาของบประมาณนะคะ ว่าโครงการนี้นะคะ รายการนี้จัด อยู่ในกิจกรรมหลักอะไร นะคะ เมื่อเราจัดได้เรียบร้อยแล้วปุ๊บนะคะ เราก็จะได้ไฟล์ Excel เพื่อคัดลอกไปใส่ขอบ02 ตอนที่เราทำขอเบิกนั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็ไปทำขอเบิกกันค่ะ ไปที่นะคะ ระบบบันทึกข้อมูลหน่วยงานภาครัฐ นะคะ หลังจากนั้นก็ไปที่ขอบ02 นะคะ ขอเบิกเงินงบประมาณที่ไม่อ้างอิงใบสั่งซื้อสั่งจ้าง นะคะ แล้วไปไหนต่อนี่ค่ะ ก็จะขึ้นหน้าแรกให้เป็นข้อมูลทั่วไปนะคะ ท่านก็ไปคัดลอกนะคะ คัดลอกรหัสอ้างอิงตัวนี้นะคะ มาวางใส่ตรงนี้ จุดที่1นะคะ อันนี้จุดที่1 จุดที่2นะคะ ไปเลือกรายการขอเบิกเงินอุดหนุนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ไปคัดลอกแหล่งข้อมูลนะคะ คัดลอกในแต่ละรายการ ทำทีละรายการนะคะทำอาหารเสริมโทษค่ะ ทำอาหารเสริมนมก่อนระดับปฐมวัยนะคะ เราก็คัดลอกมาวางนะคะ อันนี้จุดที่2นะคะ อันนี้จุดที่3 ถัดมาจุดที่4ค่ะ จุดที่4 เราก็ไปคัดลอกเลขที่บัญชีเงินฝากธนาคารเป็นประเภทเงินงบประมาณนะคะ คัดลอกมาวาง ให้พิมพ์โดยไม่ใส่เว้นวรรคไม่ต้องใส่อะไรนะคะ ถ้าเราพิมพ์ถูกต้องอักขระนะคะ มันจะขึ้นชื่อภาษาอังกฤษที่เราไปเปิดนะคะ บัดเจ็ตหนองสวงนะคะ ก็ว่าไป นี่คือวิธีการนะคะ หลังจากนั้นเราก็กดถัดไปตรงนี้ มันจะขึ้นคำว่าถัดไป เราก็กด นะคะ เมื่อกดแล้วปุ๊บมันจะไปยังไงต่อ เมื่อกดละนะคะก็จะเป็นรายการขอเบิกที่เราจะต้องไปเลือกตามแว่นขยาย นะคะจุดแรกค่ะจุดที่1บัญชีแยกประเภทก็ไปเลือกตามที่เรานะคะใส่ไฟล์ Excel ไว้สักครู่นะคะ ไปค้นหาก่อนนะแล้วก็พิมพ์คำว่าโภชนาการแล้วก็คลิกค้นหาหลังจากนั้นเราก็เลือกบัญชีนี้นะคะทีนี้รหัสต้นทุนนะคะไปคลิกแว่นขยายกรอกชื่อ2นะคะ กรอกชื่อ2นะคะ2พยางค์หลังของเรานะคะกรอกชื่อ2พยางค์หลังของเราแล้วก็คลิกค้นหาแล้วก็เลือกทต.หนองสวงนะคะหลังจากนั้นค่ะนะคะไป กิจกรรมหลัก กิจกรรมหลักตัวนี้เราก็ไปดูนะคะตามที่เจ้าหน้าที่ BBL ของงบประมาณค่ะว่าเขาได้ของงบประมาณหลักอะไรบ้างตามที่เราใส่ไฟล์ Excel เมื่อสักครู่นะคะเราก็ค้นหาคำว่าการศึกษา แล้วก็เลือกบัญชี นะคะเลือกรหัสนี้ ถัดมาบัญชีย่อย บัญชีย่อยนะคะให้ไปนะคะค้นหาตรงชื่อรหัสงบประมาณเลยเช่นเราจะทำขอเบิกอันแรกนมเราก็พิมพ์คำว่านม นะคะตรงนี้ มันก็จะขึ้นอาหารเสริมนมระดับประถมวัยและก็ระดับประถมศึกษาเราก็เลือกระดับประถมวัย นะคะหลังจากนั้นค่ะก็ไปคัดลอกนะคะงบประมาณนะคะคัดลอกมาวาง อยากใส่รายละเอียดอะไรก็ใส่ไปได้เลยอันนี้คือนะคะจุด ที่เราจะคัดลอกไปวางยังไงบ้างผอ.พัชจะใส่ลูกศรโยงไว้สำหรับรหัสงบประมาณตรงนี้นะคะให้ท่านคัดลอกรหัสงบประมาณช่องนี้นะคะคัดลอกไปเลยเนี่ย คัดลอกแล้วก็เอาไปวางตรงนี้ได้เลยนะคะ ระบบก็จะลิงก์ให้ว่าเป็นนะคะรหัสงบประมาณของ รายการใดนะคะทีนี้กิจกรรมย่อยจุดสังเกตค่ะถ้าฝั่งซ้ายเลือกการศึกษา นะคะฝั่งขวาก็ต้องเลือกการศึกษาด้วยนะคะนี่คือจุดสังเกตนะคะในการเลือกกิจกรรม รหัสกิจกรรมย่อยนะคะฝั่งนี้เป็นกิจกรรมหลักกิจกรรมย่อยก็จะเหมือนกันนะคะตรงนี้ก็จะออโต้มาให้ไม่ต้องกรอกอะไรนะคะหลังจากนั้นเราก็ไปกดนะคะจัด ให้มันลงมาตารางข้างล่างนะคะเป็นแบบนี้ นี่นะคะจะทำตารางแล้วก็กด จำลองข้อมูลนะคะเมื่อจำลองข้อมูลจำลองการบันทึกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าเจอข้อผิดพลาดมันจะฟ้องว่าพบข้อผิดพลาดผิดพลาดเรื่องอะไรล่ะเราก็มาดูว่าไม่พบแหล่งเงินก็แสดงว่าเราคัดลอกแหล่งเงินไม่ถูกต้องเราก็ไปแก้ไขนะคะไปแก้ไขข้อมูล เมื่อแก้ไขข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ กดอีกทีหนึ่งจำลองบันทึกข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเสร็จเรียบร้อยเขาก็จะขึ้นว่าตรวจเอกสารและไม่พบข้อผิดพลาด ถ้าขึ้นแบบนี้นะคะ เราถึงกดบันทึกข้อมูลนะคะ แล้วก็ไป Export นะคะ Export ขบ02 ก็จะเป็นแบบนี้นะคะปริ้นออกมานะคะ ให้เจ้าหน้าที่ผู้ขอเบิกนะคะ ลงนามผอ.คลังก็ลงนามตอนที่ท่านไปทำนะคะอม1นั่นเอง นะคะ ทีนี้จำเลขที่ตรงนี้ไว้นะคะ เลขที่ตรงขอเบิกตรงนี้เพื่อเราจะไปค้นนะคะ ไปค้นหาเลขที่ขอเบิกตอนที่ท่านผอ.คลังนะคะอม1เนาะรหัสอม1อนุมัติ1นั่นเองนะคะ จบหรือยัง โอเคค่ะ ก็นะคะ ไปต่อเลยนะ เมื่อขอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาที่อม01และก็อม02นะคะ แต่ต้องไปที่อม01ก่อน แต่หลักการคล้ายๆกันนะคะอม01ก็คือท่านผอ.คลังอม02ก็คือท่านปลัดนะคะ เมื่อนะคะเข้าสู่ระบบ GFMIS ของรหัสท่านเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นอม01อม02ให้ไปที่ระบบบันทึกข้อมูลหน่วยงานภาครัฐนะคะ อันนี้สำหรับคนที่อนุมัติทั้งสองคนจะหลัก การวิธีการเข้าไปอนุมัติเหมือนกันง่ายมากๆเลยนะคะ เข้าไปแล้วปุ๊บไปที่อม01ถ้าเป็นท่านปลัดก็จะเป็นอม02นะคะ ไปอนุมัติรายการขอเบิก เมื่อเข้ามาแล้วปุ๊บนะคะ ให้ไป เลือกวันที่ท่านทำขอบ02นะคะ อันนี้ผอ.พัฒน์ก็เลือกตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 10 ให้ แล้วก็กดแสดงรายการนะคะ เมื่อกดแสดงรายการแล้วปุ๊บ มันก็จะขึ้นนะคะที่ขอบ02เขาขอมานะคะ ซึ่งถ้าเราอนุมัติทั้งหมดนะคะ เราก็ติ๊กอนุมัติทุกรายการ ตรงนี้ก็จะขึ้นทุกหน้าเลยนะคะ หน้า 1 หน้า 2 หน้า 3 จะขึ้นทั้งหมดที่เราได้ขอเบิกมาสำหรับผู้ขอเบิกทำเรื่องขอบ02 มานะคะ หลังจากนั้นก็กดบันทึก รายการ เท่านั้นก็จบสำหรับหน้าที่ของอม01 และก็อม02 ลักษณะคล้ายกันนะคะ ทีนี้เราอยากเช็คแล้วก็ติดตามสถานะขอเบิกนะคะ เราก็ไปที่รายงานนะคะ รายงาน เพื่อเช็คสถานะขอเบิกตรงนี้ ถ้าขึ้นสถานะ B นะคะ ก็แสดงว่าเรียบร้อยนะคะ รอสำนักงานคลังอนุมัติปลดล็อก และก็รอกรมบัญชีกลางนะคะ ประมวลผลโอนเงินมาให้เราอีกทีหนึ่งนะคะ นี่คือขั้นตอนในการขอเบิกการอนุมัติทั้ง2รหัสค่ะ